หน้ากว้างของบ้านอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ลึกลงไปประมาณ สิบสอง จะเป็นบ้านหลังขนาดใหญ่เลยนะครับ สวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน นู่นครับ มาขึ้นมาดูกันเลยครับ อ่ามาขึ้นทางนี้ดีกว่า พื้นที่ใช้สอยบอกว่าเหลือเฟือเลยครับ ก็สำคัญเลยคือบริเวณระเบียงบ้านนี่คือแบบว่า โอ้โห อนาคตคุณเอาตรงระเบียงบ้านไปทำเป็นห้องก็ได้นะครับ เพราะว่ามันกว้างมากนะครับ ตัวบ้านประตูทำเป็นสไลด์นะครับ ในตัวกลางของบ้านนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ประตูเออคือบันไดอะครับ มันขึ้นได้ ตรงนั้นตรงกลางนะครับ ก็ไปซ้ายขวาหรือหน้ามันเลยก็ได้ อ่าส่วนของตัวระเบียงหน้าบ้านฝั่งที่เราเห็นตรงหน้านี้จะมีชิงช้าให้นะครับ แล้วก็ม้านั่งแบบนี้ก็เลยครับ เน้นเฟอร์นิเจอร์ม้านั่งแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ อ่า ตัวม้านั่งนี่คือแข็งแรงถึกทนนะครับ แน่นอนนะครับ ไม้เนื้อแข็งอยู่ยาวๆกันไปเลยนะครับ เดินขึ้นมาบนบ้านนี่คือไม่มียวบยาบครับ แน่น แน่นตึ๊บเลยครับ จริงครับ เน้นคือขึ้นมายืนสัมผัสบนบ้านนะครับ จริงจังอ๋อขอบคุณมากครับ เอาอยู่ในกล้องหน่อยได้ไหม มามาพี่ชวนคุยเองมาเร็ว มานั่งนี่เร็ว มานั่งนี่นะ เอาไปแล้ว เอาน้ำขอบคุณน้ำดื่มครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ครับเป๊ปซี่ จะเข้าก็ได้ครับ <laughs> อ้าวไปแล้วครับ น้องน้องแอลนะครับ น้องแอลเราเอาน้ำมาเสิร์ฟอ่ะต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลย เดี๋ยวต้องไปถามราคาสุทธิว่าเท่าไหร่นะ อืม หลังขนาดนี้ขนาดใหญ่มากครับ ผมบอกเลยนะครับ ก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ ราคาก็น่าจะประมาณหนึ่งอยู่ แต่คุ้มแน่นอนดูจากโครงสร้างความแข็งแรง วัสดุ ระยะเวลาการก่อสร้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะ อยากจะเห็นกับตามาก่อนได้ ถ้าสนใจหลังไหนดูคลิปของซันโต้ลาวแล้ว หรือมาดูที่หน้างานจริงก็เดินทางสะดวกมากครับ อยู่ถนนสาย สามสิบหก ใกล้ๆกับสนามแข่งรถพีระเซอร์กิต หรือว่ามหาลัยธรรมศาสตร์วิทยาเขตบางละมุงพัทยาเนี่ยครับ มาได้เลยครับ เห็นทุกหลังที่สร้างอยู่ในนี้ บ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังนี่คือรังสรรค์จากงานไม้ จริงๆนะครับ ไม้แข็งแรง เราเจอผู้บริหารใหญ่แล้วต้องไปขอข้อมูลนิดนึง เดินชมเองไม่สะใจครับ ต้องมีคนมาให้ บรรยายด้วยนิดนึง
จริง
วันที่ห้าเดือนอะไร
เดือนเมษาเนี่ย
เมษาเขาจะมีคือเฮียทำสวนทุเรียนด้วยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
โอ้โหนี่คือทำธุรกิจหลายอย่างครับ
เปิดตัดสดแจกฟรี
ตัดสดเลย <laughs>
แต่ส่วนเอ่อพวกที่จองไว้อะ ที่นี่
แจกฟรีนาทีทอง สามสิบ นาทีไปทันก็ได้กินฟรี <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวอาจจะไม่ต้องให้เฮียเดินพาไปเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพเข้าไปแล้วกัน
อ่า
ตอนนี้ก็จะมาคุยขอรายละเอียดบ้านนิดนึงเรียบร้อยแล้วพร้อมยกให้ลูกค้าเดี๋ยวขอ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือรายละเอียดไปเก็บหน้างานกระจก
อืม ใช้เท่าไหร่ครับเฮีย
อ่าสิบห้าจุดห้าคูณสิบสอง
โอ้โหมีขนาดนี้ไหมครับไม่ค่อยเห็นนะครับบ้านน็อคดาวน์ใหญ่ขนาดนี้ สิบห้าคือกว้าง สิบห้า
สิบห้าจุดห้า
จุดห้า ด้วย
ลึกสิบสอง
รวมระเบียงแล้วหรือยัง
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ลึกสิบสอง
อ่า
พื้นที่ใช้สอยอันนี้ทำไว้มีอะไร
มีสองห้องนอนหนึ่งห้องโถง
ครับ
สองห้องน้ำหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งระเบียง
ครับ
ระเบียงหน้าขนาดสามคูณหกระเบียงรอบหลังอีก
ครับ
ขนาด ตามบ้านเลย
อ๋อคือจะต้องใส่ระเบียงข้างหลังอีกใช่ไหม
ใส่
ยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็แต่ถ้าใครอยากสูงมากกว่านี้ก็ทำแบบ footing ต่อหม้อก็ได้เนาะให้ดันขึ้นไปแต่ว่าที่ทางสุภรัตน์เขาทำให้ก็ยกประมาณมาตรฐานบ้านมันก็จะได้ไม่ติดพื้นเกินไปนะครับ
ใช่ใช่ อ่า
ลูกค้าเห็นแบบว่าในคลิปเอ้ย
ล้านแปด
หนึ่งล้านแปดแสน
เป็นไม้ประดู่ข้างหลัง
โปรโมชั่นเฮียแถมอะไร
เตียงสองตัวหกฟุต ตู้เสื้อผ้าหนึ่งหลังโต๊ะยาวนี่สองตัวแล้วก็ชุดตัวนี้อีกหนึ่งชุดอ่าประตูบาร์เหล้าเก้าอี้นั่งอีกสิบตัว
เตียง หกฟุต โอ้ ถ้าสนใจติดต่อผมแนบเบอร์ไว้ใต้คลิปแล้วโทรมาสอบถามกันเองครับ มาทีนี้เรามาเดินตะลุยกันทีนี้รายละเอียดอื่นให้โทรเข้ามาสอบถามนะครับตามเบอร์ที่แจ้งไว้ในใต้คลิปนะครับวันนี้ถ้าซันโต้ลาวอาจจะพามาดูเหมือนรูปทรงตัวบ้านนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยตามที่ สอบถามมาได้นะ อย่างเช่นตรงนี้ก็ เดี๋ยวยังไงจะดูรอบๆในตัวบ้านไปก่อน เราก็มาได้ดูบ้านที่สมบูรณ์ ยังนิดหน่อยครับยังนิดหน่อยก็คือว่าจะต้องมีการใส่กระจกเพิ่มเติมนะครับ ตัวบ้านครับด้านข้างๆบ้าน ระเบียงชานยื่นออกมาซึ่งกว้างมากครับ เราไปทำหลังคาเพิ่มภายหลังหรือทำห้องอะไรต่างหากในอนาคตก็ได้นะลักษณะของระเบียงทำจากปีกไม้แผ่นขนาดใหญ่นะครับ หนักๆหนาๆกันไปเลยครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูข้างในบ้านกันนะ อ่าเดินเข้ามาก็จะเป็นบันไดขึ้นบ้านครับลูกเล่นแบบลักษณะของตัวยูขึ้นไปครับ ขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นฝั่งทางขวามือแล้วกัน ก็จะมีม้านั่งก่อนครับก็ไม้ทั้งหมดทั้งปวงครับที่เห็น จะมีเคาน์เตอร์นะครับ อ่าก็เอาไปปรับทำอะไรก็ได้ครับตรงนี้ มุมครัวมุม ครัวเล็กๆก็ได้ครับ หรือ รับรอง นอกตัวบ้านนะครับ ออกไปก็จะเป็นระเบียง พร้อมมานั่งกว้างๆกันเลยครับ เก้าอี้ก็ดีไซน์โหนี่ทำได้กลมมากครับ ก็น่าจะให้ดู อี พี นี้เป็น อี พี ล่าสุดแล้วกันครับสำหรับบ้านหลังนี้ เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนแค่เหลือสุดท้ายประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือใส่กระจกแค่นั้นเองก็ระบบไฟอะไรก็ว่าเป็นไปครับ ให้เห็นตัวบ้านหลักๆก็เสร็จแล้วสำหรับหลังนี้ครับ มาดูข้างในกันอีกทีนึง เดินเข้ามาก็ จะเป็นห้องด้านในครับ อันนั้นห้องน้ำหรือเปล่า มีประตูออกไปข้างนอกหลังบ้านได้ด้วยนะครับแล้วฝั่งนี้ลงมา ก็จะเป็นห้องล็อกใครล็อกมันเลยครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกอีกทีนึง ขั้นเป็น step นิดนึงครับเนี่ย ขึ้นลงประมาณนี้ครับ ก้าวขึ้นประมาณ ยี่สิบเซนได้ป่ะนะประมาณนี้ แล้วโซนนี้ก็จะเป็นเหมือนโถงด้านนอกแต่ว่า ทำเป็นประตูเปิดปิดนะครับมิดชิด ขอเข้ามาด้านในครับ อ้าวโอ้สุดยอดครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเตรียมช่างทำกระเบื้องห้องน้ำก็เดี๋ยวมาต่อเติมเพิ่มเติมนะครับ หรือเดินมาทางนี้ก็ได้ อ่ะโอเคครับ อี พี นี้ก็ได้ดูอย่างสมใจครับก็เป็นบ้านที่พร้อมโปรโมชั่นแบบว่า จุใจกันไปเลยครับมีเฟอร์นิเจอร์หลายๆอย่างแถมให้นะครับมากมายเลย สรุปราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท ล้านแปดแสนบาทนี่คือหลังขนาดนี้กันเลยครับ ก็โครงสร้างหลักของตัวบ้านเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ อ่าหลักๆก็จะเป็นไม้ประดู่มีผสมไม้สักบางส่วนนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับถ้าความกว้างหน้ากว้างของบ้านอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปประมาณ สิบสอง นะครับ ก็อันนี้พื้นที่ใช้สอยก็จะมีหลายๆห้องมันจะเป็นห้องนอนห้องโถงด้านนอกด้านในนะครับห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องโซนตรงเคาน์เตอร์บาร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือระเบียงทำเพิ่มเติมให้ตัวบ้านมีความใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับก็ระเบียงตรงนี้รอบทิศเลยเดี๋ยวด้านหลังก็จะทำเพิ่มเติมนะครับในตอนนี้เนี่ยคือเหมือนลูกค้าน่าจะเพิ่มเติมในส่วนของระเบียงหลังบ้านอีก แต่ณตอนนี้คือเราจะเห็นระเบียงเป็นตัว ยู ครับด้านข้างแล้วก็ตรงนั้นด้านหน้านะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าการรับประกันนะครับที่นี่รับประกันให้รั่วซึมแล้วก็โครงสร้างของตัวบ้านอยู่ห้าปี ขนส่งแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆมีมากมายนะครับวันนี้ ที่จำได้ที่ถามมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีแถมทั้ง เตียงนอนนะครับหกฟุตสองเตียงเลยนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ของที่นี่ทำเองนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวแบบยาวหรือโต๊ะประชุมก็ได้นะครับ แบบยาวเลยสองตัวนะครับ อ่าแล้วก็มีเป็นอ่าเคาน์เตอร์หรือโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นแนวเคาน์เตอร์บาร์นะครับแถมเก้าอี้รอบรอบวงรอบรอบโต๊ะนะครับให้ไปอีก สำหรับหลังนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าสนใจชอบก็ บ้านหลังนี้นะครับให้โทรเข้ามาตามเบอร์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคครับ อี พี นี้น่าจะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวชม อี พี หน้าว่าจะมีบ้านหลังไหนมาให้ชมอีกครั้งก็ติดตาม อี พี หน้านะครับขอบคุณมากครับ